ฉันไม่เข้าใจเลยเวลาเธอโกรธเธองอนทำไมเธอไม่พูดตรงๆฉันไม่ชอบโกรธอะไรก็พูดดิพูดแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะมันโตดี
จ้าป้าไก่สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับป้าไก่ครับป้าไก่ว่าไงครับมีอะไรครับอ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ซื้อมาเหรอคะป้าไก่ โอ
อ๋อ้
อยากกินพอดีเลยขอบคุณค่ะ
เอาป้าป้าอ่ากินหน่อยกินหน่อยเธอ
โอ้แล้วทำไมน้ำเสียงที่คุยกับป้าไก่ไม่เหมือนที่พูดกับปื้มเมื่อกี้เลยอะ
อ้าวเขาป้าไก่เขาเป็นผู้ใหญ่ที่รักจะไม่ให้ฉันเถียงป้าไก่ชอดชอดได้ไงเขาเป็นผู้ใหญ่นะเธอโทษนะครับป้าไก่ผมเห็นเหมือนมีรอยส้นเท้าแตกนะครับป้าไก่
ใช่ค่ะ ส้นเท้าแตก
ถามจริง ป้าไก่ไม่ทาครีมที่ส้นเท้าบ้างเลยเหรอ
ทาเป็นบางครั้งค่ะ แต่ว่าถ้าเวลาทำงาน ถ้า ถ้าถุงเท้าเปียกก็ต้องถอดออก เพราะว่าเราจะต้องใส่ถุงเท้าตลอด ส้นเท้าจะได้ไม่แตก
ปื้มช่วยเอาไทซานในกระเป๋าพี่มาสิ
อยู่ในรถค่ะ
เอาของคุณพงษ์ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะอันนี้ของคุณพงษ์เดี๋ยวเอาไปใช้ก่อนก็ได้ครับป้าไก่
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณ
อันนี้ใช้ดีจริงของครับ
มันคืออะไรคะคุณอันนี้
มันคืออ่าครีมทาส้นเท้าแตกครับเพราะว่าแม่บ้านที่บ้านเป็นเหมือนกันส้นเท้าแตกเต็มไปหมดเลยให้เขาใช้ดูแล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากให้ป้าไก่ลองใช้ดูครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช้ดีมากเลยค่ะป้าไก่ คือแบบทาแล้วเท้ามันจะนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะป้าไก่ลองดูคือแบบเนี่ยเนื้อครีมมันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วก็จะมีกลิ่นแบบหอมๆด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ดีค่ะ
ลองทาให้ดูหน่อยได้ไหม
แบบหนึ่งแถมหนึ่งซื้อมา
เออลองทาให้ดูหน่อยมา
ป้าไก่ลองทาดูก็ได้ค่ะ
แต่เนื้อมันเนียนนะคะคุณ
ใช่มันนิ่มอะค่ะ แล้วมันก็แบบมีกลิ่นหอมด้วย ตัวเนี้ยค่ะ คือแม่บ้านนะคะมีซื้อมาใช้ตัวก่อนหน้านี้แบบแต่แบบไม่เห็นผลเลย แต่ตัวเนี้ยใช้แล้วเห็นผลกันทั้งบ้านเลยค่ะป้าไก่คือแบบแนะนำทุกคน แล้วมันก็หนึ่งแถมหนึ่งชอบซื้อมาแบ่งกันใช้ค่ะ คือทาแล้วแบบ feel มันจะแบบมันจะแบบเนียน แล้วก็แบบรอยแตกๆขุยๆ หรือแบบรอยที่มัน
แต่ก็นิ่มนะคะคุณ
ใช่ทาแล้วแบบเท้าจะนิ่มจะนุ่มขึ้นค่ะพอทาต่อเนื่องค่ะ มันก็จะชุ่มชื้นแล้วก็ลดรอยแตกลาย แล้วก็มันจะแบบผิวเท้าเรามันจะดูสว่างขึ้นด้วยค่ะป้าไก่ แต่ว่าแนะนำให้ป้าไก่ทาทุกวันนะคะหลังอาบน้ำทาเลยเหมือนแบบเช้าเราก็ทาแล้วก็ใส่เท้าก่อนนอนอาบน้ำเสร็จเราก็ทาแล้วก็ใส่ถุงเท้า ประมาณแค่แบบอาทิตย์กว่าๆก็คือแบบจะรู้เรื่องแล้วค่ะมันดีขึ้น ถ้าใครสนใจครีมน้ำมันม้าก็จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ อ๋อ อันนี้ป้าไก่เอาไปใช้ก่อนได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมบอกเลยนะผู้หญิงที่หน้าสวยอ่ะแต่ส้นตีนแตกอ่ะผมไม่โอเคเลยนะผมไม่ผมไม่อินด้วยหรอกบอกเลยดูแลหน้าอย่าลืมดูแลเท้าเนี่ยนะครับ